สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับ ซึ่งในตอนนี้ครับมันก็มีข่าวลือจากกระแสที่ผ่านมานะครับว่าทางด้านของ แอล เอ เลเกอร์นี่อยากจะได้สเตฟเฟนเคอรีนะครับรวมถึงว่าทางด้านของเคอรีนี่ก็เคยแย้มออกมาบอกนะครับบอกว่าตัวเขาก็มีโอกาสนะครับที่จะไปเล่นที่ทีมอื่นนะครับอาจจะเป็นเลเกอร์หรืออาจจะเป็นทีมอื่นก็ได้นะครับมาในวันนี้ครับทางด้านของสื่อ Bleacher Report ครับเขาได้มีการออกมาพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วครับแล้วบอกว่ามันมีมูลข่าวลือจริงๆนะครับรวมถึง Basketball Forever นะครับก็ได้ทำในเรื่องของ proposal การเทรดดีลการเทรดว่าเทรดนี้มันเป็นข่าวลือมีโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆครับในการเอาตัวเคอรี่เนี่ยไปเล่นให้กับเลเกอร์นะครับในช่วงท้ายอาชีพของเคอรี่แหละครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีสี่ทีมเข้ามาเอี่ยวนะครับซึ่งการเทรดเนี่ยมันก็จะดูวุ่นวายมากๆเลยนะครับซึ่งสี่ทีมเนี่ยมันก็จะมี แอล เอ เลเกอร์นะครับ Golden State Warriors Brooklyn Nets นะครับแล้วก็ทางด้านของ Detroit Pistons ครับซึ่งมันสรุปออกมาได้เป็นอย่างนี้นะครับหากมีการเทรดกันสี่ทีมนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ แอล เอ เลเกอร์ครับจะได้ตัวของทางด้านสเตฟเฟนเคอรีนะครับเดรอนชาร์ปนะครับแล้วก็เวนเดลมอร์จูเนียร์นะครับรวมถึงในเรื่องของเงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของ Golden State Warriors นะครับจะได้ทางด้านของออสตินรีฟนะครับแล้วก็เบนซิมมอนนะครับรีฟนี่ก็อยู่ที่เลเกอร์นะครับซิมมอนก็อยู่ที่ทางด้านของเน็ตแหละครับรวมถึงในเรื่องของสิทธิ์ draft นะครับในปี สองพันยี่สิบเก้า กับปี สองพันสามสิบเอ็ด ด้วยนะครับส่วนทางด้านทีมที่สามที่เข้ามาเอี่ยวที่จะมีผลจากในการเทรดนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของทีม Brooklyn Nets นะครับซึ่ง Nets ครับสมมติถ้าดีลการเทรดนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็จะได้ตัวของเดนเจโร รัสเซลนะครับรุยฮาชิมุระนะครับเกฟวินเซนนะครับแล้วก็เจเดนฮูดนะครับซึ่งรวมถึงยังมีในเรื่องของเงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งจะเติมขึ้นมาให้อีกนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับในด้านสิ่งที่เนจะได้ไปนะครับส่วนทีมสุดท้ายนะครับที่จะเข้ามามีเอี่ยวนะครับนั่นก็คือทางด้านของ Detroit Pistons นะครับซึ่ง Detroit Pistons ครับหากดีลเทรดนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็จะได้ตัวของทางด้านเดนิสชูเดอร์นะครับแล้วก็คริสเตียนวูดรวมถึงสิทธิ์ในการ draft ปี สองพันยี่สิบห้า รอบที่สองนะครับจากคลิปเปอร์แล้วก็ของไมอามี่ฮีทนะครับแล้วก็รวมถึงเงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอดีลนี้มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าหลายคนเนี่ยนะครับเริ่มสงสัยว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะมันจะสอดคล้องหรือเปล่าเพราะดีลนี้มันเหมือนดีลในการรื้อทีม Golden State Warriors ชัดๆเลยนะครับแล้วก็เหมือนว่าเป็นการดีลในเรื่องของ Marketing ต่างๆที่จะเสริมมูลค่ากับทางด้านของ แอล เอ Lakers อย่างไรก็ตามครับดีลนี้มันเป็นดีลที่ mock up ที่คาดขึ้นมาและมาจากข่าวลือต่างๆนะครับซึ่งโอกาสจะเกิดขึ้นมันก็มีหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้แล้วครับอย่างไรก็ตามเราก็ต้องรอติดตามครับเพราะเคอรี่เขาเคยแย้มออกมาจากบทสัมภาษณ์ครั้งก่อนชัดเจนครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะย้ายทีมหรือมีโอกาสที่จะย้ายทีมและมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้แหละครับและนี่แหละครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen thirteen, Portland back in front. LeBron turning corner.